ชี้ดวงดาวพฤหัสบดีค่อยๆเดินหน้า ราศีธนู
หนามยอกเอาหนามบ่ง
หนามยอกเอาหนามบ่ง
วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 18 มีนาคมนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะแต่ว่าอย่างที่เราบอกครับเดินแบบค่อยๆเดินแบบย่องๆค่อยๆเดิน
เรื่องดีของชาวราศีธนูในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูหาอะไรดีๆให้กับตัวเอง ถ้ามองในมุมของการงาน การงานก็กำลังแบบมองหางานที่เหมาะสมกับตัวเอง ถ้ามองในมุมของการเงินก็มองที่เงินเดือนเหมาะสมกับตัวเอง มันจะมีคำว่าเหมาะสมเข้ามา และมีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูนะคะ ถ้าจะเลือกอะไรในตอนนี้ไม่เลือกในสิ่งที่มันใหญ่เกินตัว ไม่เลือกในสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเข้าเนื้อ
ชาวราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสเราเริ่มเดินหน้าเราเริ่มเดินหน้าในมุมอริ อริคือการบู๊การลุยการเริ่มมีความกล้าจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบหยองๆหน่อยถูกกดถูกบีบไว้ตอนนี้ชาวราศีธนูเนี่ยเริ่มมีกำลังบอกเลยนะยิ่งหลัง18มีนาไปยิ่งจะมีกำลังมากขึ้นคุณจะ กล้าจะบ้าบินจะลุยจะอัดยิ่งกว่านี้อีกชาวราศีธนูตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ มีแรงฮึด มีแรงที่จะลุกมาต่อต้านมีแรงที่จะกล้าปรับกล้าเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้ชาวราศีธนูเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยในช่วงหนึ่งเดือนเนี้ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายชาวราศีธนูถ้าเดินทางก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลขึ้น ถ้าขยับขยายก็จะขยับขยายไปสู่จุดที่มันใหญ่ขึ้น ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วไม่สบายใจชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วตรงนี้ฉันอยากขยับไปตรงนี้อาจจะไปอีกพื้นที่หนึ่งที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกจังหวัดหนึ่งที่มันสบายใจขึ้นหรือต่างประเทศมีเกณฑ์ตรงนั้นเลยลำดับต่อมาก็คือเรื่องของทรัพย์สินชาวราศีธนูที่มีความติดขัดหรือว่าไม่สะดวกกายสะดวกใจเกี่ยวกับที่อยู่มีเกณฑ์ขยับเกี่ยวกับที่อยู่ 2. การติดต่อใดๆที่เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมันจะคืบหน้ามันจะเดินหน้าแต่ให้รู้ว่ามันจะเดินหน้าด้วยการขับเคลื่อนของชาวราศีธนูเองน้ำหอมกลิ่นราชาวดีมันเป็นจังหวะที่เราอยากจะชนอยากจะบู๊มากๆแต่ว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวเราเนี่ยเพิ่งเริ่มเดิน กำลังภายในเราจริงๆอ่ะมันไม่ได้แข็งอย่างที่ภายนอกที่มันแสดงออกอยู่ตอนนี้นะครับเอาน้ำหอมไปฉีดไปเสริมให้ข้างในเรามันแข็งขึ้นมันแกร่งขึ้น แล้วเราจะรู้ว่า อันนี้ควรชนอันนี้ไม่ควรชนอันนี้รอไว้ก่อนไว้อะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกตรงนี้เข้ามานะครับลองดูนะครับน้ำหอมกลิ่นราชาวดี